อ่าทุกคน ครบ ซึ่งฝนมันตกบ่อยเนาะ ผมก็ใช้เนี่ยพวกใบผงแห้งๆเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยมารวม เก็บทีละเส้นสองเส้นนะครับ เอามารวม เนี่ยครับ แล้วก็พันด้วย เงาะป่าไม่จำเป็นว่าต้องใช้อะไรนะ ผึ้งอยู่ข้างหน้าผมนะ ก่อนจะเข้าผึ้งไปขนาดนี้เราจุดก่อนเลยท่านผู้ชม เห็นไหม ผมจะจุดก่อนเนาะแล้วก็จะเป่าใส่รังผึ้งนู่นนะฮะ ตอนนี้ผึ้ง
เห็นไหมผึ้งแตกนะท่านผู้ชมเปิดรังขาวเลยนะครับ
แตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะผมเหลือน้อยนะท่านผู้ชม แต่ก็พยายามนะครับ จุดเป่าใส่ก่อนนะครับผม ถ้าจู่โจมเลยไม่มัวทำคลิปนะท่านผู้ชม มันก็สบายนะครับ ผึ้งรังนี้เกาะอยู่ประมาณ เกือบยี่สิบวันนะฮะ ผมไปให้หมดแล้วท่านผู้ชมปล่อยมัน ขอไปกินแค่นั้นเอง เนี่ยเอาแค่นี้ ความจริงต้องสวมล่างนะท่านผู้ชม มือนี่เพื่ออะไรนะ โอ้โหน้ำโต๊กเลย เห็นไหมฮะว่าน้ำน้ำผึ้งในฤดูเนี้ยมัน มันเหลวนะครับผมเนี่ย จุ่มไม่ขีดไม่ติดนะท่านผู้ชมพอดีผมไม่ได้มีไม่ขีดมานะครับมีแต่เช็ดชู่แต่ทะลุ เช็ดชู่ทะลุนะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดอันนี้ปล่อยมันนะครับเนี่ยอยู่นะครับเดี๋ยวมันถอดไปหมดเลยถ้ามันไม่ทำต่อมันก็จะย้ายแต่ถ้าเกิดทำต่อมันก็ ขยายไปนะครับ ถ้าน้องๆอยู่นะครับแบบเนี้ย สิบห้ายี่สิบวันเรามาดูกันใหม่นะครับตรงนี้ ถ้าใครจะตัดปล่อยไว้เงี้ยก็ได้นะครับผมมันอย่างน้อยมันก็ถอดออกถ้ามันไม่ต่อนะครับแต่ถ้าต่อก็ระยะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบวันนะเรามาดูใหม่ นะครับรังก็จะเต็มนู่นแล้วก็หัวน้ำก็ทำใหม่นะครับขอบคุณทุกครั้งฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ